สวัสดีครับนี่คือรายการลีดองเฮกับข้าวแม่ลีและวันนี้ผมจะทำผักกาดดองนะครับแล้วก็ต่อยอดด้วยการทำขาหมูตุ๋นผักกาดดอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำความสะอาดเอาดินเอาทรายออกให้หมด จากนั้นก็สะเด็ดน้ำแล้วก็เอามา ตากไว้ให้แห้งนะครับ เครื่องที่เราจะใส่ก็มีน้ำตาลขิงเกลือและก็น้ำซาวข้าว ใส่เกลือลงไปในน้ำซาวข้าวสี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลสามช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลและเกลือละลายเข้ากัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักกาดและขิงลงไปดองพร้อมปิดฝาสักหนึ่งอาทิตย์ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำขาหมูตุ๋นผักกาดดอง อ่ะผมลืมบอก สูตรนี้เป็นสูตรโบราณเปื่อยกำลังดีแล้วเราก็ยังได้ ผักกาดดองที่ปลอดสารเคมีมาทานด้วย และนี่คือผักกาดดองที่ผมทำเอาไว้นำมาล้างและหั่น วัตถุดิบของเราในการทำขาหมูผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆไปดูวิธีการทำกันเลยครับ